เห็ดปวกจ้าเห็ดปวก มันๆสวยๆจ้าเห็ดปวกจ้า มาแล้วพี่น้องเห็ดปวกแดงพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่นี่ นี่มันมาเห็ดพี่น้องนี่ โอ้พี่น้องเห็นบ่โอ้โอ้เห็นบ่พี่น้อง แสงไฟมันบังโอ้นพี่น้อง มา เก็บพี่น้องเก็บในกันพี่น้องมา เฮ้มันอาจสิเหลือไม่ได้พี่น้องฟังกลางคืน เนี่ยพี่น้องนี่ เก็บใส่กระตาไว้เฮาไป นี่ พี่น้อง โชคหมานแล้วพี่น้องมันหมานแล้วพี่น้องหักมันไว้ เนี่ยพี่น้อง มาเก็บพี่น้อง แล้วพี่น้องอึบ เห็ดเพิงพี่น้องนี่ เห็ดเพิงพี่น้องนี่ก็เห็ดเพิง เก็บพี่น้องพอยังเก็บพี่น้องพอยังก็เก็บไป ไปหาต่อพี่น้อง ไปพี่น้องโอ้ยดอกงามๆพี่น้องเย่ นี่เห็นบ่ นี่พี่น้องว้ายดอกงามๆเลยพี่น้องนี่ เห็ดเขาไข่พี่น้องเห็ดเขาไข่ เห็ดเพิงนี่พี่น้องนี่ นี่ อยู่ไกลๆกันเลยพี่น้องนี่นี่ก็เห็ดเพิงโอ้ยมันมันพี่น้อง มาเก็บลง นี่ว้ายขาหักจ่อยพี่น้องขาหลุดขาหลุด ดอกใหญ่อยู่พี่น้องดอกใหญ่อยู่ พี่น้อง หาต่อพี่น้องหาต่อนี่เก็บใส่กระตาพี่น้องนี่ บ่ได้เอาเมียดมาไหมพี่น้องหรือบ่อือเอาจังสีเอา อือ นี่ ไปพี่น้องไปเบิ่งไหมหาต่อพี่น้องพี่น้องดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย คืออยู่ผู้เดียวบ่มีลูกมีเต่าบ่ มึงพี่น้องเฮ็ดเขาไข่ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เก็บใส่กระตาเอาพี่น้องนี่เอาใส่กระตาไว้ ไปไปหาต่อพี่น้อง เห็ดขาวพี่น้อง ดอกงามๆพี่น้องแข็งๆพี่น้อง เห็ดขาว ใส่ลงไป ไปพี่น้องไปต่อขาวพี่น้องเนี่ย นี่เห็นบ่พี่น้องนี่เห็ดขาวกัน ใส่กระตาพี่น้อง ไปไปพี่น้อง งามๆพี่น้องขาแข็งๆ เนี่ยพี่น้องไปใส่กระตาพี่น้องไป ต่อพี่น้อง พอเห็นน้ำหมากสองดอกพี่น้องนี่ ขาแดงบ่บ่พี่น้องขาขาว เนี่ยแย่งก็เพิ่นกินเพิ่นลังสิกินพอดีพี่น้องนี่ ขอเด้อ แย่งของเพิ่นนี่พี่น้อง ใส่ตาพี่น้องไปไปหาต่อพี่น้อง นะ เห็ดเขาไข่อีกดอกหนึ่งพี่น้องนี่ โอ้ยดอกงามๆพี่น้องดูว่าตอนนี้ตุดขาอยู่ ว่ามีมีดพี่น้องบ่ได้เอามีดมานี่ นี่ดอกงามนี่พี่น้องไปไปอีกพี่น้องนี่เอาใส่ไว้ ไปพี่น้องเลาะต่อ เห็ดขาวดอกหนึ่งพี่น้องนี่ ชึบพี่น้องดอกแข็งๆพี่น้องดู ดอกงามๆพี่น้องเด็ดขาเพิ่นออก ใส่กระตาพี่น้องอึ๊บอืม อ่าพี่น้องไป ไปเลาะใหม่พี่น้องว่าจะปวกตาพี่น้องนี่ พอเห็ดปวกตาดูนี่นี่พี่น้องนี่ มาคุณดู อ่าพอเป็นอะไรพี่น้องเอา เอ้ยชาเนี่ยโอ้ยพี่น้องเนี่ย เบิ่งพี่น้องดอกของใหญ่เลย นี่ ขอบคุณเด้อปู่ตาเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางให้ลูกหลานเห็น พี่น้องเอาใส่ตาไว้คือเก่านี่พี่น้อง นี่ไปไปหาต่อพี่น้องพี่น้องหมูหน่อยหนึ่งมีสามดอกพี่น้องมา มางัดกันพี่น้อง ขอบคุณเด้อปู่เอ้ยให้พ่อเฮ็ดปวก ขอบคุณปู่ติ ที่ให้พ่อเฮ็ด มาพี่น้องดอกที่สามแชะเนี่ย เนี่ยพี่น้อง ไปพี่น้องไปเลาะไม้ ดอกไข่พี่น้อง ดอกใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย ไปเก็บก่อนพี่น้อง อืม เนี่ยพี่น้องดอกใหญ่เลยเห็นบ่ นี่เห็ดเขาไข่พี่น้อง อุ้ยนั่นหักใจ เนี่ยพี่น้องหักขาบนเมื่อกี้หักไปไกล ใส่กระต่ายพี่น้องโอ้ยจอยจอยจอยพี่น้อง ไปหาต่อพี่น้อง ผลงานเย็นนี้ ในเท่านี้แหละพี่น้อง ดอกไม้ป่าสวยๆครับผม มีเห็ดละโงกเห็ดเขาไข่พี่น้องเห็ดเพิงก็มีพี่น้อง ดีที่สุดก็คือเห็ดปลวกจ้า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 เห็ดปลวก บานๆสวยๆจ้าเห็ดปลวกจ้า